กราบสวัสดีคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วผม โดยท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าไอ้ลายใหม่นี้มันคือลายอะไรครับผม ซึ่งผมไปดูมาจากช่องพี่ลิง พี่ลิงแกก็ไม่ได้บอกชื่อลายนี้เลยนะครับผม บางคนก็บอกว่ามันคือลาย Obsidian บางคนก็มันบอกว่ามันเป็นลายอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมก็ลืมแล้วผม แต่จริง2ชื่อนี้มันผิดนะผม ลายนี้ผมสังเกตแล้วผมมีชื่อว่า Ether Crystal นะครับผม ใช่ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของลายใหม่ที่มีนามว่า Ether Crystal กันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องราวของ Ether Crystal เนี่ยก็ขอบอกเลยว่าเรื่องราวที่ผมนำมาพูดถึงเนี่ยเกิดจากความคิดของผมล้วนๆเลยนะผมไม่ได้เกิดจากการที่ผมไปหาข้อมูลมาเจอแล้วผมเกิดจากความคิดของผมนั่นเอง และใครคนไหนที่อยากจะดูว่าผม แล้วก็ใครคนไหนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VefOverShot ด้วยนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะผม ถ้าไม่กดก็ไม่มีคลิปใหม่เนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มพูดถึงเรื่องของ Ether Crystal ก่อนเลยนะครับผม มาเริ่มเลยนะผมอย่างแรกนะผมในบอร์ด Battle Royale ในซีซั่นที่ 6 นะผม คือก็จะมีบางอย่างแปลกไปก็คือใน Battle Pass ซีซั่น6เนี่ยมันจะมีบางจุดพื้นที่ที่เป็นคริสตัลสีม่วงๆครับผม บางคนคิดว่าสิ่งที่ปรากฏมาในใต้น้ำนะว่ามันคือซอมบี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ เริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมครับผม นะผมมันก็คือเจ้าแร่คริสตัลเนี่ยนะผม แต่บางคนคิดว่าสิ่งที่ออกมามันคือซอมบี้ที่จริงแล้วครับผมมันไม่มีซอมบี้นะผม คือมันเป็นคริสตัลนั่นแหละผม ซึ่งบางคนคิดว่าไอ้เจ้าคริสตัลเนี่ยมันเกี่ยวกับลวดลายยังไงครับผม ก็สีมันตรงกันมันก็คือมันเป็นลวดลายจากปืนกระบอกอะไรครับผมเขาเอาลวดลายจากคริสตัลนี้นะมาใส่ให้ผมเดี๋ยวจะเปรียบเทียบไปดูว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ สังเกตดีๆครับผมสีของคริสตัลกับสีลวดลายของปืนนะมันจะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันบ่งบอกได้เลยว่า ไอ้เจ้าลวดลาย Ether Crystal เนี่ยมันมาจากเจ้าคริสตัลอันนี้เองนะครับผม อันนี้อย่าลืมนะเกิดจากความคิดของผมนะผมอันนี้เกิดจากความคิดของผม แล้วก็บางคนคิดว่าซอมบี้มันน่าจะมีผม ซึ่งผมก็ขอคิดไว้อย่างหนึ่งก่อนนะผมสำหรับซอมบี้นะครับผม คือจากในวิดีโอที่ผมไม่เปิดนะผมมันเป็นลำแสงบางอย่าง ซึ่งมันน่าจะเป็นลำแสงที่สร้างคริสตัลนี่แหละ แต่ว่าไอ้ซอมบี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีครับผม แต่ว่าถ้าทีมเกี่ยวกับซอมบี้ผมคิดว่า ไอ้เจ้าคริสตัลนี้ครับผม
มันอาจจะมีเชื้อไวรัสซอมบี้ก็เป็นไปได้ครับผม
เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Ether Crystal หรือว่าลวดลายคริสตัลผม ซึ่งความคิดของผมหรือว่าเรื่องราวที่ผมจะเอามาเล่าก็มีเพียงเท่านี้ครับผม แล้วยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะผม และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาไปลงที่เฟซด้วยผม แต่ถ้าเกิดมันผิดกฎหมายผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะได้ลบมันทิ้งเลยครับผมจะได้ลบมันทันที